สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาชมแปลงหญ้าแปลงใหม่ ของเฮาซึ่งมีอายุ ได้ สามเดือนกว่า เฮาปลูกตอนหน้าแล้ง พิกัดนี้อยู่ไสพิกัดนี้อยู่ที่บ้านคอยตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัด ร้อยเอ็ด อันนี้คือแปลงหญ้ามูลาโต้สองแปลงใหม่ของเฮาซึ่งเฮา ปลูก ขยายพันธุ์โดยใส่ต้นพันธุ์ ของเจ้าของเอง อ่า ก็สิพาชมเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิอธิบายวิธี ปลูกไปพร้อม งามบ่คะ กอจอดกันเลย หญ้ามูลาโต้สอง เป็นหญ้า ลูกผสม ของลูซี่ คุณสมบัติที่พิเศษของเขาที่ดีเด่นของเขาก็คือ มีโปรตีน สิบสองถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทนแล้ง ทนการเหยียบย่ำ แตกกอ ลักษณะกอของเขานี่ค่ะ ลักษณะกอที่เป็น ทรงพุ่ม ซึ่งเขาอาจจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด หว่านด้วยเมล็ดก็ได้หรือปลูกด้วยต้นพันธุ์ก็ได้แต่อยู่ที่สวนของเฮาเฮาขยายพันธุ์โดยใส่ต้นพันธุ์นะคะต้นพันธุ์กับต้นพันธุ์ของเฮาเอง วิธีการปลูกด้วยต้นพันธุ์ก็จะขอ อธิบาย พอสังเขปเนาะค่ะเนาะ ขุดหลุม พอประมาณ ระยะห่างระหว่างหลุมห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซน เห็นบ่คะ ต้นพันธุ์ที่ใส่ปลูกนั่นก็ใส่จัก ใส่ลงไปสักสามต้น หรือถ้าเป็นกระจุกถ้าเป็นกอก็ใส่ลงไปหมดเลยคันเป็นหน้าแล้งเลยค่ะนี่ อ่ารองพื้นด้วยปุ๋ยคอกจักน้อยแต่ว่าก็อย่าใส่หลาย รดน้ำให้ติดจับ ถ้าสมมุติว่า เป็นหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะถ้าปลูกหน้าฝนบ่มีปัญหาดอกเอาเหน็บไว้ใส่ก็เป็น เบิ่งกอเด้อค่ะ ก็จะประมาณอ่า สามเดือน สองเดือนกว่าหาสามเดือนเด้อค่ะมันจั่งสิ งามจั่งสิได้เกี่ยว ที่นี่รอบเกี่ยวของเขารอบต่อๆไปก็สิอยู่ สามสิบมื้อค่ะ อยู่ประมาณสามสิบมื้ออ่า หญ้ามูลาโต้สองนี่ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ น้องวัว บ่ว่าสิเป็นเทิงควาย แพะแกะม้า มักกินค่ะ ลักษณะใบเขาจะอ่อนนุ่ม บ่รดน้ำก็บ่ตายค่ะคันเขาได้ติดจับแล้ว อันนี้เป็นแปลงใหม่ของเราที่มีอายุสามเดือนกว่า แล้วที่นี่อ่าวิธีเกี่ยว นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เด้อค่ะนี่ค่ะนี่เราเกี่ยวเกี่ยวมื้อก่อนค่ะ เกี่ยวมื้อก่อนนี่ เกี่ยวให้ชิดดินเลยแล้วก็ เอาปุ๋ยคอก ใส่ จักหน่อย หรือจะใส่ปุ๋ยยูเรีย ผสมกับ สูตรเสมอปุ๋ยสูตรสิบห้านั่นแหละค่ะวางหว่านบางๆเขาก็จะขึ้นเติบโตได้ เร็วไว ทันพอรอบเกี่ยว เกี่ยวนิดเดียวค่ะสำหรับคนที่ เลี้ยงวัว บ่หลาย นี่จั่งของเรานี่มีงัวอยู่ห้าโตวเราก็พอกินค่ะ เพราะว่าผลผลิตเขาจะให้ผลผลิตหลาย นี่หน้าแล้งเลยค่ะนี่คันเป็นหน้าฝนนี่ แล้วก็จะสูงถึงเอวพุ่นล่ะค่ะความสูงของเขาเป็นเมตรกว่าพุ่นล่ะค่ะ ความยาวเขาเป็นเมตรกว่า คุมวัชพืชได้ดีค่ะ เกี่ยวให้กินได้เลย บ่ต้องเสียเวลา ไปบด ไปสับให้มันเมื่อย แตกกอดี เห็นบ่ค่ะเห็นกอเขาบ่ นี่ค่ะ กอชิดกันหมดเลย จึงอยากจะ แนะนำพ่อแม่พี่น้อง ให้ปลูกหญ้าตัวนี้ การเลี้ยงวัวเราก็ต้องปลูกหญ้าล่ะค่ะมันจั่งสิสำบาย ชมความงามเบิ่งความงามของเขาเด้อ อันนี้เราก็เพิ่งจะเกี่ยว นี่ประมาณได้สองสองอาทิตย์เด้ค่ะนี่เราเกี่ยวไป เกี่ยวไปบ่ ดน มันก็ป่ง ยอดขึ้นมา เดี๋ยวกระทั่งพี่กับอันพ่อเกี่ยวอีก อันนี้คือหญ้ามูลาโตสอง ลำต้นเขาจะอ่อนนุ่มค่ะใบจะมีขนนิดๆอ่อนนุ่ม บำรุง น้ำนมน้องงัวเขาสิมักกินค่ะ หญ้ามูลาโต้สอง อ่าเป็นหญ้าลูกผสมของลูซี่แต่ว่าคุณสมบัติเขาก็จะดีกว่าลูซี่ จังที่เว้าให้ฟังคือโปรตีนเขานี่ สูง ตามข้อมูลทางวิชาการก็บอกว่า สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทนแล้ง ทนการเหยียบย่ำ ปลูกให้เป็นแปลงปล่อยก็ได้ค่ะไว้แต่ให้แต่น้องงัวเขาแทะเล็ม บ่หดก็บ่เป็นหยัง แต่นี่ของเฮาหด อาทิตย์ละเทื่อค่ะอาทิตย์ละเทื่อสาเหตุที่ต้องหดก็เพราะว่า เฮาใส่เกี่ยวให้น้องงัวกิน ซึ่งเฮาก็มีงัวอยู่ ห้าโตวเนาะค่ะเนาะ การเลี้ยงงัวมันก็ต้องมี การปลูกหญ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะสิพาชม นี่คอกงัวของเฮา อันนี้คอกฟาง <laughs> ที่เก็บฟาง มีฟาง อ่ามีคอกที่ถูกสุขลักษณะ อ่ามีน้ำเตรียมน้ำที่สะอาดให้เขาได้กิน ให้เขาได้ ย่าง มี อ่าซึ่งงัวของเฮาก็เลี้ยงแบบ บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ จักหน่อยก็ไปปล่อย เพราะว่านาก็ พุ่นค่ะที่เหลียวเห็นอยู่ไกลๆพุ่นคือนาเฮาก็ปล่อยมันออกไป ยามมื้อแลงก็เสริมด้วยหญ้า เสริมด้วยหญ้าแล้วก็ให้กินฟาง อ้วนค่ะงัวอยู่นี่มีแต่ตัวอ้วนๆ ท้องอยู่สามแม่ อ่าเข้าสู่ หญ้ามูลาโต้สองอีกเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่ง อ่อนซ้อนเมื่อคืนนี่พอดีฝนตกค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นหยัง เมื่อคืนนี่ฝนตก ผมเมียขึ้นมาประมาณอ่าตีสามจังหูว่าฝนตก <laughs> เวียนหัวบ่พ่อแม่พี่น้อง มือถ่ายคลิปสมัครเล่นถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็จะมี เรื่องการเลี้ยงวัวกับการปลูกหญ้านี่แหละค่ะ ก็เลยอยากแนะนำหญ้าสายพันธุ์นี้ ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงวัวได้ ได้รู้จักนะคะเนาะคือหญ้ามูลาโต้สอง ว่าคุณสมบัติเขานี่เขามีดี นะคะเฮ็ดหญ้าแห้งก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้ามีผลผลิตหลายๆเราก็เฮ็ดหญ้าแห้ง เฮ็ดหญ้าแห้ง คุมวัชพืชดีคักนี่หญ้าอื่นเกิดบ่ได้เลย แต่กี้แปลงนี่ปลูกหญ้าหวาน <laughs> พอดีมันขึ้นโคนก็เลยโละออกค่ะ พูนที่เหลียวเห็นไกลๆก็เป็นแปลงดั้งเดิมของเฮาค่ะเหลียวเห็นไกลๆพู้น นี่คือหญ้ามูลาโต้สอง หญ้าที่ทนแล้งทนการเหยียบย่ำ โปรตีน สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใบเขียวอ่อนนุ่ม ใบเขียวอ่อนนุ่ม ปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้เป็นสิบสิบปี เกี่ยวให้กินได้เลยบ่ต้องเมื่อยในการบด อยู่นี่เครื่องบดเฮาก็มี แต่กี้ก็ ถ้าเฮามีงัวอ่า หลายๆโต ก็คือ หญ้านรกจักรพรรดิ ปากช่องหนึ่งหมู่นี่ก็ดีอยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันมันได้เมื่อย ซึ่งของเฮาถ้าสมมุติว่างัวบ่เกินสิบโตคิดว่าอยาก เสนอแนะ ให้ใช้หญ้าตัวนี้ นี่คือหญ้ามูลาโต้สองเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆผู้ติดตาม ช่อง ถ้าเพื่อว่าการถ่ายทำขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยเป็นมือสมัครเล่น สวัสดีค่ะ